พี่ชัยกรที่ตอนนั้นว่าเป็นต่อมลูกหมากแล้วต้องไปผ่าตัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ตอนนั้นที่บอกให้บอกข้อมูลเอาไว้
วันนี้พบแพทย์วันนี้หมอว่าโอ้ตกใจหมอว่าเออดีขึ้นเยอะนะเนี่ยครับ
ฟังแล้วดีใจค่ะ ตอนนั้นที่หมอนัดจะไปผ่าตัดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่นัดวันนี้แหละวันนี้แหละพอดีนัดสิบเก้าไปพบหมอหมอนี่หมอก็บอกว่า
อ๋อ
ก็ตรวจปัสสาวะอะไรลงมาเออดีขึ้นเยอะว่าดีขึ้นเยอะ ก็ดีขึ้นเยอะหมายถึงไม่ต้องผ่าตัด
อืม ต้องทานต่อเลยค่ะ เอาให้หายขาดเลยนะ
ครับ
ตอนนี้หมอบอกดีขึ้นมากแล้ว
พอเราลองโดยตัวเราเองเรารู้ว่าเออผลที่มันเกิดกับเราอ่ะมันได้ผลไง
คราวนี้จะได้ไม่ต้องกลับไปทรมาน ไม่ต้องไปเจ็บ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องจะต้องไปผ่าตัดอีกนะคะ
ผมชื่อชัยกร นะฮะเป็น ชาวจังหวัดตราด ได้ทานยา ตัวนี้นะครับ รู้สึกสุขภาพแข็งแรงจากการที่เคยเป็นต่อมลูกหมาก โต กับปัสสาวะขัด เกิดจากเป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะในกระเพาะทางเดินปัสสาวะ จากหมอตรวจวินิจฉัยดูแล้ว ไม่รู้จะหาทางออกอย่างไหน พอดี นัดหมอผ่าตัด เลย เกิดมีอาการ กลัว ก็เลยค้นคว้า พอดีไปเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ก็เลยทดลองดู ก็ได้ผล ทานไปสองอาทิตย์ปัสสาวะเราก็ไม่ขัดก็พุ่งดี ต่อมลูกหมากก็เริ่มจะอาการดีขึ้นหมอนัดจะขึ้นผ่าตัดหมอตรวจปัสสาวะอีกครั้งกลับว่าดีก็เลยไม่ต้องผ่าตัด นัดเลื่อนอีก ก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็ช่วยบอกต่อสำหรับคนที่เป็นโรคนี้เกี่ยวกับต่อมลูกหมากโต ปัสสาวะขัด เป็นนิ่วในกับทางเดินปัสสาวะ ก็ ลอง ศึกษาตัวนี้ทดลองตัวนี้ลองไปใช้ดูลองไปทานดูจะเหมือนผมนะครับ ผมใช้ผมทานก็ดีขึ้นตามลำดับ ก็ของดีก็บอกต่อต่อนะครับ นะครับขอบคุณมากครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Hero นะฮะ